เอาละครับผมก็อยู่ที่ร้านปาท่องโก๋สะบัดน้ำมันต้องบอกว่าเห็นร้านนี้จากใน TikTok ซึ่งต้องบอกว่าลูกค้าเขาเยอะจริงๆเข้าแถวต่อกันคิวยาวเลยสิ่งที่ผมชอบตามคอนเซปต์ชื่อร้านเลยครับสะบัดน้ำมันคือปาท่องโก๋แล้วก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมครับทอดกับน้ำมันแน่นอนครับน้ำมันมันจะติดอยู่ในตัวปาท่องโก๋เนี่ยจำนวนหนึ่งแต่ที่ร้านเนี่ยเขาจะมีเครื่องเนาะสะบัดน้ำมันจะทำให้เรารู้สึกว่าโอเคการกินปาท่องโก๋แบบไม่มีน้ำมันมีอยู่จริงไม่เชื่อไปดูกันเลยครับ ขายยังไงบ้างครับเนี่ย
ปาท่องโก๋นี่8ตัว35 บาทค่ะ
8ตัว 35 บาท
สังขยา15 บาท นมข้น15 บาทเหมือนกันค่ะ
สังขยา15 บาทนมข้น15 บาทงั้นเอาปาท่องโก๋มา8ตัวครับพี่จัดการมันเรียบร้อยแล้วนี่ครับนี่สดๆร้อนๆเลยครับปั้นแป้งปาท่องโก๋สะบัดน้ำมันหอมเชียส่วนใหญ่เขาจิ้มกับอะไรครับหรือว่าแล้วแต่เรา
แล้วแต่
งั้นเอาอันนี้มาชุดหนึ่งอันนี้มาชุดหนึ่งครับชุดละ15 บาทเนาะผมชิมหน้าร้านชิมหน้าร้านเลยนี่ โอ้ กรอบมากแค่ฉีกเนี่ยก็กรอบแล้วเดี๋ยวมาชิมกันสดๆก่อนว่ารสชาติเป็นยังไง กรอบมากกรอบมากเลยมาจิ้มนม ว้าว กรอบ กรอบมากบางคนอาจจะคิดว่าปาท่องโก๋จิ้มนมธรรมดาผมบอกเลยครับไม่ธรรมดาเอาทอดแบบยังคงความสดและยังคงความกรอบ ต้องไปโดน อร่อยมากเรามาลองสังขยา เห็นไหมสังขยาไม่หวานมากกำลังกินหอมอ่อนๆแต่ปาท่องโก๋อร่อยแล้วก็กรอบเพราะฉะนั้นฝากไปด้วยครับร้านนี้ปั้นแป้งปาท่องโก๋สะบัดน้ำมันมี3สาขาครับปากคลองตลาดใหม่ต้นสักที่นี่ครับตลาดธนบุรีแต่ที่ผมอยู่นี้ก็คือสาขาตลาดต้นสักสนามบินน้ำแวะเวียนมาได้ครับอร่อยมากรับรองสุดยอดต้องไปโดน